ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ อืม ตอนนี้ก็ยายก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งอ่างกบเนาะค่ะ อันนี้ก็ภูเขาค่ะ อันนี้ก็ดานดอกฮักค่ะ นะคะ เดี๋ยวยายก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งนะคะอ่ะ เอฟ ซี เบิ่ง เดี๋ยวยายพาไปเนาะ อืม ค่ะ อุ้ยนี่ งัวควายอยู่นี่ นี่ค่ะ สวยมากค่ะนี่ อ่างกบ ยังไปถึงยาหนิงเลย นี่กระต่ายมันจะมากินนะนี่เห็นไหมนี่ขี้กระต่าย นี่ค่ะ นี่ นี่พี่น้องนี่เคยเห็นไหมขี้กระต่าย ขี้อันนี้นะกระต่ายมันจะมากินหญ้านี่อันนี้นี่ขี้กระต่ายนี่นี่ นี่ละขี้กระต่ายกระต่ายป่านะคะ นี่ ถึงยังเนี่ยเอง ถึงยัง อ่างกบปะสัน นี่สสวยไหมคะพี่น้อง แต่ยายว่าสวยเนาะ แถวนี้นะดานดอกฮักค่ะ นี่ค่ะกระต่ายมันจะมามันจะมากินนี่เคยเห็นไหมขี่กระต่ายนี่ นี่ ยายรู้จักสมัยยายเป็นเป็นอันนั้นอะ นี่ขี้กระต่ายนี่มันจะมากินหญ้านี่กระต่ายนี่ นี่ กระต่ายนี่มันจะมากินหญ้าแถวแถวดานนี้มันนี่มากินสองสามวันนี้เอง นี่แล้วมันก็ขี้ออกค่ะนี่พี่น้องนี่ อันนี้นะขี้กระต่ายเด้อ นี่ไม่ใช่ขี้เห็นขี้อะไรนะนี่คือขี้กระต่ายค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ อืม ขี้กระต่ายค่ะ แล้วกระต่ายป่านะไม่ใช่กระต่ายที่เราเลี้ยงนะ นี่มันมากินหญ้าค่ะเนี่ย มันหามันมาหากินหญ้าอันหญ้าอ่อน มันมากินหลายวันแล้วเนี่ย อันนี้เรื่องสัตว์จริงค่ะไม่ได้ขี้โกหกค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะ ตรงนี้นะกระต่ายมันจะออกมาเล่นแสงจันทร์นะมันก็มา มากินหญ้าแล้วก็มาคุยกันกับแฟนมันนะเออนี่ เรื่องจริงค่ะ ถ้าคนไม่สังเกตนะ เขาจะไม่รู้ค่ะ แต่ว่ายายนี่เคย เคยมีประสบการณ์ตอนที่ยายอยู่ป่าค่ะนะคะ ตอนที่ยายอยู่ป่ายายก็เห็นตัวกระต่าย แล้วก็เห็นกระโตมันขี้ออกกองจุ่มกุ้มอยู่ อ๋อ ยายก็จะกระโดดไปคุบมันนะ แต่คุบไม่ได้ว่ามันไวอ่ะ อีกอีกตัวหนึ่งมันเห็นยายเด้ อีกตัวหนึ่งโบเห็นยายนะ เป็นสองผู้เมียค่ะ ไม่เชื่อเด้อเดี๋ยวยายจะเอาไปให้ตาถาเบิ่ง เดี๋ยวตาถาก็จะเล่าให้ฟังค่ะ หญ้านี่ด้วย เดี๋ยวยายจะเอาไปเป็นหลักฐานค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะ ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่ายายขี้โกหกกุเรื่อง อ่านะคะ อืม กระต่ายไม้คำว่านะตอนมันออกมาจีบกันเด้ อืม เนี่ย มากิน นี่แถวนี้ก็มีขี้กระต่าย นี่ ออกมากิน แม่นบดเลยเนี่ย นี่เด็กขี้มัน แต่ว่ามันขี้น้อยๆอันนี้ขี้นิดเดียวนี่ มันกินหญ้าแล้วมันก็ขี้คือควายคืองัวนี่แหละ นะเครื่องบินเห็นไหม เห็นเครื่องบินไหมคะพี่น้อง โอ้ยสวย สวยไม่มีที่ติด่านอันนี้ นะเครื่องบิน โอ้ค่อยขึ้นฮอดอดีตเนาะ อดีตที่ยายเคยเป็น ทหารป่าค่ะ คิดคิดถึงอดีต ที่ยายเป็นทหารป่านะคะ สวยไหมพี่น้อง ยายให้เบิ่งเลยนะ อันนี้ละดานดอกหัก ดานดอกหักค่ะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เคยเห็นไหมที่บ้านเจ้า นี่ละต้นดอกหักกินได้ยอดมันเอาไปจิ้มน้ำพริกค่ะนี่ อันนี้มันกำลังออกกำลังออกเป็นช่อดอกค่ะอ่อนๆจิ้มน้ำพริกได้ค่ะ ยายเนง ยายแดง มาแล้วบอ เออ โอ้แถวนี้มีกระต่ายเนาะ คิดว่าไม่มีกระต่ายวะ ที่ไหนได้มีกระต่ายเว้ย อืม อืม
สถานที่แห่งนี้ ที่บ้านเราก็มี
มีตำนานค่ะ
ที่นะคะ มีตำนานทุกที่นะคะ อย่างอย่างอ่าสวนยางยะหนิง
ดู ย่านิงโผล่มาแล้ว
ก่อนเป็น เขาเรียกว่า หนองกระปาด
อ๋อ
เขียดตะปาดเยอะมากค่ะ
ตรงไหนวะ ตรงไหน
เอ้าก็ที่สวนยางยะหนิงนู้นแล้ว
โอ้คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
ค่ะนี่มาถึงยะลองแล้วนะคะ ก็พอดีเลยค่ะงั้นยะหนิงขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
นี่ค่ะภูเขาค่ะสวยงาม
สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามยายหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะให้ดูดานดอกฮักนะคะนี่ค่ะขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ